นี่คือปลาอายุ 20 ปี สิ่งมีชีวิตที่ใช้เวลาครึ่งชีวิตสร้างของล้ำค่าในร่างกาย นั่นคือไข่ปลาที่จะถูกแปรรูปมาเป็น caviar หรือที่คนเรียกกันว่าทองคำสีดำ ไข่ทุกเม็ดเนี่ยต้องถูกการแยกออกอย่างเบามือล้างให้สะอาดแล้วนำมาคลุกด้วยเกลือทะเลหยาบ เพื่อเพิ่มรสชาติและก็ถนอมให้เก็บได้นานขึ้นก่อนจะหมักจนได้รสชาติที่สมบูรณ์ พร้อมจะบรรจุขายทั่วโลก คาเวียร์เกรดสูงเนี่ยราคาถึง 50,000 ถึง 60,000 หยวนต่อ 1 กิโลกรัม แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาถูกลงเพราะเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงใหม่ทำให้ปลาสุกเต็มวัยได้รวดเร็วถึง 3 เท่า ลดต้นทุนจนคนทั่วไปเนี่ยก็สามารถซื้อชิมได้ ทุกวันนี้เนี่ยจีนคือผู้ผลิตไข่คาเวียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยผลิตได้ถึง 60% ของทั้งหมด และรู้หรือไม่ทำไมต้องกินคาเวียร์บนหลังมือ เพราะมันห้ามสัมผัสกับโลหะ ไม่งั้นจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้มีกลิ่นคาว ดังนั้นจึงนิยมใช้ซ้อนเปลือกหอยหรือแม้แต่แตะเบาๆบนหลังมือ เพื่อสัมผัสกับรสชาติมันเค็มในอุณหภูมิที่สมบูรณ์ที่สุดนั่นเอง คาเวียร์เนี่ยคือรสชาติแห่งเวลาแล้วก็ศิลปะแห่งความอดทนกันเลยทีเดียวนะเนี่ย oh my god นี่มันสุดยอดจริง ๆ และรู้หรือไม่ว่าปลาที่พวกนายเห็นเนี่ยมันไม่ได้ชื่อว่าปลาคาเวียร์นะ แต่มันชื่อว่าปลาสเตอร์เจียนนั่นเองนะเนี่ย